ป่นใสพี่น้อง <laughs> ทอดไข่พะนะกินกับป่น
การเขามาอย่ามาป้นก็ได้เดี๋ยวละมันว่า มันมาเสียบจาก เราไปกินนมนอนไปให้ยายถ่ายคลิปไป ให้สิบังเงิน
อ่ะแม่กินข้าว อ่ะสวัสดีเฮาแม่
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พาแม่กินข้าวจ้ะ ป่นจ้ะพี่น้องป่นใส ป่นใสไข่เจียว ลวกผักตามหัวตามหอย นี่ละผักอันนี้กระถินก็เก็บมาอันนี้ก็ผัก เอิ้นผงซี่รส ผักผงชูรสติ นี่ มาพี่น้องมากินกับเขาวน้ำกัน กล้องไผ่กล้องมันก็ย่าย ลุย ก็สิกินก็อย่าลืมด้วยจ้ะพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์ให้ยายไพนำแน่คันฮักสงสันสันสันสงสารยายไพก็กดแชร์นำแน่จ้ะเด้อขอบคุณหลายๆจ้า ป้ายายไพเว้าม่วนป่นใสพี่น้อง ไข่เจียว ไม่รู้สิกินหยังล่ะพี่น้อง นั่งคนละมุมกันยายมันทายบูบูบาบามันจะไล่ขั้ว ม่วนผักต้มเหมือนกัน บูบูบาบาเนาะ จางเข้มแม่
พอดี
อืม ออกจากใจจริงปกติก็ว่าบ่แซ่บ อืม สุดยอด กินข้าวกับอันนั้นคืออะไรพี่น้องกินข้าวได้หลาย ผักต้มกับผักสดใส่กัน มันอุ่ยปุ้ย
โอ้ยตากันเลย
ดำปึ๊บ ตอนแรกว่าจะต้มไข่พี่น้อง อืม กับข้าวเฮ็ดเพื่อผู้เฒ่า บ่กินเผ็ด พริกป่นถุงหนึ่งกับไก่จิกหมด
เอาไปไว้ข้างในเลยก็เอามาไว้ข้างใน
อืม แล้วก็จิกไว้หั่นล่ะมันจิกหมดเลยช่วงนี้ไก่สองตัวนั่นดื้อหลาย
ได้หน่อย
อืม เราเลี้ยงไก่พี่น้อง อืมแซ่บเข่าพี่น้อง กองไว้นี่แม่ ครึ้มมืดแจ้งนี่แหละ อะไรอะ แรกๆอ๋ออูบ่แม่ อู ต้นยายไพนี่เด้อจ้ะพี่น้องกดไลค์กดติดตามให้ยายไพนำแน่ วิวยายไพหายไปครึ่งหนึ่ง คุยเอาบ่เผ็ดเนาะแม่เนาะ น้ำพริกซุมื้อนี่แดงคือ อาบน้ำไม่พี่น้องไม่ได้หวีหัว ใจเลยหิวข้าว มากินข้าวเล่นเมื่อไรปั่นเลยพี่น้อง บ่ธรรมดา นี่ก็ซ้ำห้าบาทบ้าน กรุงเทพด้วยเนาะพี่น้องเนาะ เขาเรียกห้าบาทสิประมาณนี้เสมอ แต่ลูกก็ใช้ประเภทประมาณ ร้านลาบเป็ดมหาสารคาม เป็นไพ่ขายของให้ไพ่เคยเป็นแม่ค้าขายลาบส้มตำ คือเห็นเวลา เข้าไปซื้อเพิ่นไหม นั่นล่ะก็เลยแบบเห็นใจกัน ไม่เผ็ดเลยแม่อร่อยนะนัวแต่ว่าไม่เผ็ด ขาดรสชาติคือเผ็ดพี่น้อง พริกกระแดงด้วย อืมยายมันกินข้าวได้หลายป่ะลูกสาวพากิน ไม่ค่อยได้ทายมันเล่า กินเผ็ดๆแบบ กับแบบว่าไม่อยากให้เรากินนะมา ไงแม่
แค่
หืมแค่น
ไม่ใช่ละกันนะ
แค่นเขา อันพักนี่แซ่บแซ่บลวก อืม จะสร้างจมูกด้วยคุณย่าน่ะ <laughs>
เอาข้ามือ
บ้านเมื่อไรเลยคำเขา จังใดกะเท่านี้ก็ได้พี่น้องเด้ออิ่มแล้ว ฟังเมื่อแดงแสง
เอาแสงอะไร
จังใดกะลาจากกันไปก่อนมื้ออื่นเจอกันพี่น้องเจอกันมื้ออื่นมื้อนี้สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆสำหรับ การกดไลค์กดติดตาม ไปแม่ป้า ลากันไปก่อนพี่น้องบ๊ายบายสวัสดีจ้า